เวลามันคิดเราจะรู้ว่า ไปแล้วนะแล้วกลับมาก่อนไปแล้วนะแล้วกลับมาก่อนเราจะเห็นตัว ที่พาให้ทุกข์จริงๆหรอก คือความคิดของเราเอง
นั่นแหละมันไปอยู่เรื่อย
มันไปอยู่เรื่อยนี่แหละเพราะมันไม่มีบ้านอยู่ ส่วนมากมันไปอยู่บ้านข้างนอก อยู่กับลูกกับหลานกับทรัพย์สมบัติพัสถาน อยู่กับบุคคลที่รักกับบุคคลที่เกลียดเนาะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนนอนหลับหลับแล้วยังฝันไปอยู่กับเขาอีก <laughs> นั่นแหละมันไปเกิด นั่นแหละเรียกว่ามันไปเกิด ภพมันเกิดอย่างนั้น นี่แหละคนเรามันไปเกิดก่อนตายไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงไป เออมันไปหาที่เอาไว้ หาที่ล้อมอยู่อย่างเนี้ยวัฏฏะ อย่าคิดว่าตายแล้วจึงไปนะ แต่สำคัญสุดจิตสุดท้ายนะขณะที่ตายปุ๊บมันจะไปตามที่เราคิดถึง เออเข้าใจไหมนี่ว่าคิดถึงบ้านสิ ถึงไหมถึงหรือยังคิดถึงบ้าน มันก็อยู่ในความทรงจำนี่เราใช่ไหมบ้าน นั่นแหละคือว่าเราตายตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่บ้านก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าในใยแมงมุม ไข่แมงมุม <laughs> ไข่ขี้เกียจหรือจะขี้เกียจไหม <laughs> ไข่ขี้เกียจไหมตะกิบตะขาบไหม เออไก่ไหมเป็ดไหมหมูไหมหมาไหมนี่ แต่นั้นจึงควบคุม ไม่ให้ความคิดวิ่งไป ความคิดความจำสัญญาอะไรต่างๆก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่ทีนี้เราจะเอามาไว้กับลม พอมันอยู่ในลมได้แล้วมันจะมีที่ตั้งมั่น เรียกว่าวิหารธรรมเป็นอาหารแห่งจิตแห่งใจของเรา เราไปกินแต่ผู้อื่นเป็นอาหารเข้าใจไหมกินลูกกินหลานกินรถกินบ้านกินความร่ำรวยกินอะไรก็ไม่รู้แหละเนาะ ทีนี้ลองเอาให้มันสงบถ้ามันสงบแล้วมันจะเกิดอาการปีติ ถ้ามันเกิดอาการปีตินั่นแหละเรียกว่าให้อยู่ในความรู้สึกนี้ ทำให้จิตตั้งมั่นตั้งมั่นนี่คือมันจะไม่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ อดีตทั้งนั้นเด้บุคคลสัตว์สิ่งของใช่ไหมล่ะ เอาคิดถึงลูกอีกอีกคนเดี๋ยว ก็อดีตแล้วนั่นน่ะเออเพราะตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเลยไม่คิดถึงเนาะ เออ ถ้าคนที่อยู่ตรงหน้ามันก็เป็นปัจจุบันตัว เออมันก็จำจำรูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางมันตัวบัดนี้ ใช่ไหมล่ะ อะไรจึงมีวิธี เทคนิค ทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อที่จะจับ เอาความรู้สึกนี้อุณาโลมนี่แหละมาเป็นเหมือนดุจดังว่ายามจับตัวเองได้นี่ไม่ได้จับคนอื่น จับความคิดตัวเอง เข้าใจไหมล่ะ เออไปแล้วนะมึงไปเกิดแล้วนะ ดึงกลับมามึงไปอีกแล้วนะดึงกลับไปดึงกลับมาดึงไปดึงมาเดี๋ยวมันก็อยู่เองพอมันอยู่แล้ว ความสงบก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วภพก็ดับแล้ว แต่ทำยังไงเราจะรักษาเอาไว้ได้ที่เรียกว่าทรงฌานทรงฌานอะไรนั่นน่ะ ไม่ใช่ทรงญาณ ถ้าทรงญาณจะต้องหาอะไรที่ยันยานมาพายเอาไว้นะ <laughs> ไม่ให้มันหาย <laughs> อะไรที่ยานตรงเตงน่ะเข้าใจไหมล่ะ ตาเข้าใจเยอะวะ เออเหมือนทรงยานนี่หำยานยาน <laughs> นั่นแหละทรงรักษาเอาไว้อย่าให้มันหาย ทำยังไม่เป็นก็ยังไม่เป็นนี่เด้ เป็นแล้วบ่
อ่า เบิ่งความคิดเจ้าของซื่อซื่อครับ
เบิ่งกับเบิ่งเลื่อนเลื่อนลอยๆ เพราะว่ามีการบ่บ่มีหลักยึดเอาไว้นี่เปรียบดุจดังว่า เฮานี่ อยู่ในที่มีตอกลางน้ำแล้วน้ำมันพัด แต่เฮาเกาะเอาไว้เกาะตอไม้หมายถึงลม เออมันว่ามันจะเคลื่อนไปไหนก็ช่าง แต่มันยังอยู่มันไม่ไหลไปตาม
บ่ตามความคิดไป
มันบ่ตามความคิดไปถ้าตามความคิดก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจนี่ตัวเกิดตัวภพเกิดเด้อ อารมณ์พอใจกับไม่พอใจถ้าไม่พอใจเด้ ผมไม่พอใจใครก็ช่างนะลงนรกหมดเด้อ ตายพึบขณะนั้นร่างกายมันไม่ได้รู้เรื่องกับเราเด้ มันเป็นแค่สัพพธาตุอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเฉยๆแต่ไอ้ที่ตัวไม่ตายคือตัวจิตใจของเรา เที่ยวไปเกาะอารมณ์นั่นเกาะอารมณ์นี่ก็ไปเกิดตามอารมณ์ พอใจแบบโลกก็เกิดในอบายภูมิ โอ้ฉันดีใจ ฉันฉันมีที่ดินเยอะแยะมากมายกำลัง พูดในขณะที่พูดมันจะมีภาพประกอบที่ตัวเองจำเอาไว้ ถูกไหม เออโอ้อย่างนั้นถ้ามันตายตอนนั้นมันก็ไปตามจำภาพภาพจำ ถูกไหมล่ะ อย่างนั้นตัวก็บอกคิดถึงบ้านสิ มันก็ถึงเลยเนาะ เออถ้าตายเลยเข้าไปนั่นแหละไปเป็นขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจหรือแมงมุมแล้วทีนี้ลูกหลานเดินมาใช่ไหม มันก็ คือมันทักตัวเองนั่นแหละพูดเอ้ยไปไหนมาอีหนูนั่นนะ ที่ไหนมันเป็นเสียงขี้เกียจเข้าใจไหม <laughs> แล้วมันจะหลอกลวงเรา ให้ฝึกเอา ฝึกทุกคนเด้อบาทนี่ ไอ้ผู้ใดว่าท่านเป็น ยายนี่เป็นและบ่
ฟังหลวงพ่อ
ฟังซื่อๆว่าท่านเป็นบอกถามว่าเป็นแล้วบ่เป็นบ่ถามว่าฟัง <laughs> ฟังอยู่บ่รู้เรื่องก็มีเด้ เนี่ยเหมือนฟังอยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
พอเข้าใจอยู่
เออ ให้หาหลัก หลักยึดหลักเกาะเอาไว้ยังสิสู้ลมบ่ได้ดอก ถ้าเฮาคิดไอ้ที่ว่ารู้ท่านความคิดถ้าบ่มีฐานรองรับแห่งความรู้เอาไว้นั่นน่ะ ไม่ทัน
เอ้ มัน มันสิไปแล้วก็มา ไปแล้วก็มาไป
นั่นแหละมันบ่มีมันบ่มีฐาน บ่มีฐานที่ตั้งให้มัน
บางครั้งมันก็อยู่ แต่ว่า
ส่วนมากมันจะไปหลายกว่านั่นน่ะ ถ้ามันอยู่แล้วมันสินิ่งแม้กระทั่งความคิดมันสิไหลไปกับสร้างบัดนี้ เหมือนกับว่าเฮายืนอยู่ที่สูง เดี๋ยวเบิ่งความคิดไปเลยเฉยเอาไปมาคิดเข้าไปไม่สนใจความคิดถึงขั้นนั้นก็เจนว่าจบ จบ เออเห็นความคิดแต่ไม่เป็นผู้คิดถ้าไม่คิดไม่นึกความรู้สึกเกิดไม่ได้จบภพดับตลอดเลย บ่ต้องกลับมาเกิดอีกว่างนิพพานเนี่ยว่างว่างจากสิ่งที่มีว่างจากสิ่งที่เห็น ว่างจากสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสใจไม่คิดไม่นึก แต่มันรู้ดับแบบนั้นนิพพานแปลว่าดับเย็น มันบอก <laughs> ไม่เคยจักเทื่อเด่นเคยเคยหยุดคิดจักเทื่ออยู่บ่
ไม่เคยนะ
ไม่เคย
มันต้องคิดอยู่ตลอดเนี่ย
อืมมันมี
แต่คิดดีหรือคิดไม่ดีนั่น
คนเรามีนิพพานชั่วขณะอยู่ถ้าไม่มีนิพพานชั่วขณะหยุดคิดไม่ได้เป็นบ้า จะเป็นบ้าเลยแต่เราไม่รู้ตัวว่ามันคืออะไรในขณะที่ว่างแวบหนึ่งชั่วขณะจิตเดียวเสี้ยววินาทีเนี่ยมีแต่เราไม่รู้ จริงมี
แต่ในในระหว่างที่สวดมนต์นี่จะมีใช่ไหม
มีนั่นแหละ ดับชั่วขณะ ปัจจุบันณขณะตรงหน้าในขณะที่เราสวดมนต์นั่นแหละมันไม่คิดถึง บุคคลสัตว์สิ่งของใช่ไหม
ใช่
แต่มันจ่ออยู่ไงนั่นแหละช่วงมันว่าง มันอยู่ในปัจจุบันณขณะ มันไม่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ ถึงบอกว่าทำอะไรขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์ใจตั้งใจนั่นคือสัจจะที่ตัวเองได้พบกับความจริงของตัวเองตอนนี้เราสวดมนต์นะเนี่ย อิติปิโสภควาอรหังสัมมามันไปคิดถึงอดีตไหม ไม่คิดคิดถึงลูกหลานไหมไม่คิดนั่นแหละแต่เราไม่รู้จัก ท่านจึงบอกว่าให้หาเครื่องอยู่อันใดอันหนึ่ง ให้หาเครื่องอยู่นี่แหละ เออ เวลานี้สวดมนต์ก็อยู่กับสวดมนต์นั่นแหละในปัจจุบันตรงหน้านี่คำว่าปัจจุบันตรงหน้า มันไม่คิดไม่นึกมันเลยไม่มีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจแต่ตรงนี้มันว่างๆอยู่นะ ถูกไหมล่ะ เออคิดถึงเอาความเป็นจริงตัว อิติปิโสภควาอรหังสัมมามันไม่ได้ไปคิดถึงใครเพราะมันจ่ออยู่ในตัวหนังสือตรงหน้า เข้าใจไหมล่ะ มันง่ายๆนึงดอกแต่คนนั่นส่วนมากมันไปเร่งเอาแต่ผลแต่มันไม่ได้เห็นเหตุในปัจจุบัน เร่งเอาผล รู้จักบรรลุเลย แต่ไม่รู้ว่าบรรลุคืออะไรเนาะ <laughs> บรรลุคืออยู่ในปัจจุบันณขณะตรงหน้า ตอนนี้ฉันจับลม ก็อยู่ตรงนี้แล้วดับ ตอนนี้ทำตอนทุกคนเพ่งสายตามาหาหลวงพ่อ ดับ คำว่าดับเนี่ยดับความคิดปรุงแต่งแสวงหา เข้าใจไหมล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าคำว่าจิตตั้งมั่นเอาอะไรอันหนึ่งตั้งมั่นเอาไว้ เราดูอยู่เนี่ย มันไม่ไปเกาะอดีตมันไม่ไปหาอนาคตมันก็ดับแล้ว ตอนนี้ทุกคนดับ เข้าใจไหมนี่ ไม่ได้คิดถึงบ้านอารมณ์เกิดไม่ได้นั่นแหละภพมันดับอย่างนั้น ไม่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของที่เรารัก คนที่รักแท้ๆยังมี อารมณ์ที่ไม่พอใจเลยเนาะ ลูกตัวเองนั่นแหละ โอ้ยมันทำไมไม่ทำเห็นไหมล่ะรักมันเด่นเนาะ แต่ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ถ้าเกิดตอนที่โมโห ตายตอนที่โมโหนรก บุญมันไม่ได้ไปลุกมาช่วยใครนะเพราะเราไม่คิดถึงมันถูกไหม เราไม่คิดถึงมันแต่เราไปคิดถึง อารมณ์ไม่พอใจ สิ่งที่ทำให้เกิดพอใจกับไม่พอใจ สิ่งที่ทำให้เกิดมันได้คืออุเบกขา เข้าใจไหมล่ะ แต่ทางไหนจะรักษาอุเบกขาไว้ได้เนาะ <laughs> เออคนจะหยุดคิดนั่นน่ะ <coughs> หยุดคิดโดยธรรมชาติ ในขณะที่นอนหลับก็มี เข้าใจไหมล่ะ มีช่วงว่างที่ไม่ฝันเลยมี เคยไม่ฝันนี่ก็ต้องเคยมีตัว เนาะเกิดมาจะตายแบบขนาดนี้แล้วมันต้องมีไหม
ฝันนะมี
<laughs> ฝันน่ะก็มีไม่ฝันก็มีแต่ในขณะใดที่เราไม่ฝัน
มี
อิ่มแม้นนอนชั่วห้านาทีอิ่มมากเต็มมากถูกไหม จิตมันพักผ่อน จิตมันไม่ทำงานมันไม่ไปไปปรุงไปแต่งไปสร้างไปพบ เออเคยฝันว่าโดนผีไล่ไหมหรือลอยน้ำเหนื่อยไหมถ้าลุกขึ้นมา เนาะขนาดนอนห้าชั่วโมงยังเหนื่อยเด้เนาะเออนั่นแหละจิตมันทำงานเพราะมันไม่มีเครื่องอยู่ เอาฟัง วิธีการ ไม่ให้หลับตา ให้ลืมตา จะสร้างเทคนิคอันหนึ่ง เพื่อดึงเอาอาการปิติมาไว้ตรงกลางระหว่างคิ้ว เออปิติมันมีห้าอย่าง มันเยอะมันขี้เกียจอธิบาย เอาหลักซะก่อนเอาหลักใหญ่เริ่มต้นซะก่อน เหลือบตาดูปลายจมูก หายใจเข้าพุท คนที่ไม่ต้องคนที่ มีคำบริกรรมก็ใช้คำบริกรรมที่ตัวเองถนัด พุทโธใช่ไหมก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ คนที่ไม่ต้องการคำบริกรรมรู้ลมเลย ลมมันจะอยู่ในโพรงจมูก ให้ให้จับความรู้สึกเย็นๆแค่กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนจมูกเด้อ กระดูกอ่อนจมูกเนี่ย มันจะวืดออกเข้าออก แค่เสี้ยวนาทีหนึ่งในขณะที่หยุดคิดได้นะความคิดหยุดได้เนี่ย จะเกิดความรู้สึกตรงนี้นึบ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 เป็นความรู้สึกนิ่มนิ่มนวงนวงนึบนึบ เตอะเตอะก็ว่าไปแล้วแต่ภาษาภาษาความรู้สึกที่เราจะถ่ายทอดออกมา เข้าใจแล้วเนาะ เหลือบตาลงไป เหลือบตาลงไป เขาจะเห็นลางๆดอก ไม่ได้เพ่งอะไรสักจุดหรอกแต่เป็นเทคนิคเพื่อให้ความรู้สึกเกิดนี่เด้อ หายใจเข้า ออกเข้าออก ขณะเดียวที่มันหยุดได้มันจะนึบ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 ขึ้นมาทันที ทำไป เหลือบตาดู ดังเจ้าของตัวมาเบิ่งดังหลวงพ่อยัง <laughs> ดังหลวงพ่อมันรออยู่แล้ว อย่าเพิ่งหลับ ให้มันเกิดซะก่อนค่อยหลับแล้วแย้มปากสูดลมเข้าลึกๆแล้วมันจะชันเด่นชัดจืดขึ้นไปหน้าผากคุณเย็นขึ้นไปหน้าผากคุณ หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วมีใครเป็นหรือยัง ยายนี่เป็นหรือยัง มีความรู้สึกไหมอยู่อยู่ตรงไหนชี้ ถูกแล้วนั่นแหละ แล้วหายใจเข้าลึกกว่าเก่าลึกกว่าปกติทีเนี้ย ถ้ามันเป็นนึบนึบขึ้นมาเราหายใจเข้ายาวเลยลึกกว่าปกติ มันจะซ่านขึ้นบนหัวโน่นที่นี่ นั่นแหละให้อยู่กับจุดนั่นแหละ ทีนี้ไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเหลือบตาดูปลายจมูกบัดนี้ ให้เอาสติ จดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออก แล้วมองไปรอบๆหูก็ได้ยินตาก็เห็น แต่ความคิดเกิดไม่ได้เพราะเรามีสติอยู่กับลมเข้าออก รู้สึกตัวอยู่ตรงกลางหน้าผาก นี่แหละเรียกว่าสติกับสัมปชัญญะ นี่แหละเรียกว่าทรงฌานเด้อ ทำอยู่ทางนี้มันไม่คิดไม่นึกไปไหนดอกถ้ามันไปดึงกลับมาที่ลมก่อนถ้ามันไปดึงกลับมาที่ลมอีก มันก็อยู่ของมันเอง มองดูโน่นดูนี่ไปเลยทีนี้นะ เพราะมันเกิดแล้ว หลักการในทิ้ง ทิ้งซะหลักการนั้น แต่เอาสติอยู่กับลมเข้าลมออก แต่เราตาเรามองดูอันนั้นดูอันนี้หูเราก็ได้ยินอยู่แล้วเขาทำโป้งๆเป้งๆอยู่นั่น ถ้าเราไม่ดึงเข้ามา ความรำคาญก็ไม่เกิด เราไปดึงมันเข้ามา ต่างหาก นี่แหละจึงบอกว่าให้มีจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ง่ายว่าบาดนี่ ตาเป็นจั่งใด เป็นบ่
ยังปกติอยู่ครับ
โอ้ย <laughs> เอาใหม่เมื่อนตาไหม เมื่อนตาขึ้นไหมเหลือบตาลงไปเอาอีก ทีนี้ทำความรู้สึกอยู่ในลมนี่เด้อยู่ข้างในนี่เด้ จะให้มันเลย จมูกอ่อนกระดูกอ่อนข้างในนี่นะ เข้าไปแล้วปล่อยออกเข้าไปแล้วปล่อยออกไม่ต้องหลับตา จะจะให้ปิติเกิดกลางหน้าผาก ถ้าหลับตามันจะปิติเกิดทั่วร่างกายมันจะไม่รู้เรื่องมันจะไม่มีจุดอยู่ เป็นบ่นี่ เป็นเป็นบ่ รู้สึกได้บ่
บ่ได้รู้สึก
ว่าเป็นหยังเฮ็ดอีกเฮ็ดเรื่อยๆเหลือบตาลงไปกลมๆจักน้อยก็ได้ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวหายใจออกยาว หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาว ช่วงขณะเดียวมันจะเกิดเองหรอก เอาเป็นจุดเตือนตัวเองว่าตอนนี้เรามีสติและสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะนี่สมาธิเคลื่อนไหว ทำงานก็เฮ็ดได้บัดนี้ที่เป็นหยังคือฝึก ให้ทุกคนลืมตาเฮ็ดเพราะทุกคนต้องทำงาน เออ หรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สัมมากัมมันโตนี่การกระทำโดยชอบธรรมกายกระทำแต่ใจอยู่ตรงนี้ความรู้สึกอยู่ตรงนี้นี่แหละที่บอกนะ คนฝึกแบบ ลืมตา
ส่วนมากจะอยู่กับลมหายใจ
จนถ้าอยู่กับลมได้แต่ว่าเอาตัวหนึ่งมาเป็นเครื่องประกันไว้แน่ ลมปีตินี่เป็นฌานที่หนึ่ง ลมหายปีติเกิดเป็นฌานที่สองลมหายปีติหายแต่จิตเบากายเบาอิ่ม นี่เป็นฌานที่สามนี่รอคอยการกระทบไป จะทันจิตหรือไม่ทันจิตตัวนี้แหละจะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยจับทันหรือบ่ทันนี่ตัวนี้ เพราะต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ที่แรก มันก็เริ่มชินแต่ที่หนึ่งฌานที่หนึ่งเริ่มชินฌานที่สองตัวที่สามจึงไม่มีปัญหาเลยรู้เลยแบบนี้ รู้ปั๊บรู้ปั๊บดับปั๊บดับปั๊บดับปั๊บ แต่ว่าล่ะ นี่แหละจึงบอกให้ฝึกแบบนี้ สมาธิจะเข้าใจว่าถ้าไปนั่งหลับตาหลาย สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น บ่ได้แปลว่าตั้งมั่นด้วยการหลับตาเด้ ยืนเดินนอนนั่งวิ่งอยู่กับช่างได้ทั้งนั้น ไม่เกี่ยว ยายเป็นหรือยัง เป็นเป็นเป็นนึบนึบนับนับหม่องใดบ่อยู่ในจากสันจมูกเฮาขึ้นไปหาคิ้ว หม่องนี้หม่องนี้เอาซี่เบิ่งดูเด้อ
เย็นเย็นอยู่
เออเออเออคิดทีขึ้นไปนี่ คือจังลมหายใจขึ้นมานี่ถูกต้องแล้วนั่นแหละให้ไปเฮ็ดอยู่แค่นั้นซะก่อนเด้อ ก็ฟังไปเรื่อยๆก็เฮาสิเข้าใจดอก แค่นั้นภพก็เกิดบ่ได้แล้วนา อย่างน้อยๆก็เรียกว่าอุเบกขาตัวนี้อุเบกขาตัวนี้ ทำจิตให้เป็นพรหมได้ เข้าใจบ่ล่ะ เออเพราะว่าไม่คิดไม่นึกไปรักใครเกลียดใครมันถูกข่มเอาไว้ ผู้ใดตายด้วยการทรงฌานนั่นน่ะเลือกเอาโลดพรหมสั้นใด แต่ตายด้วย ซึ่งทรงฌานซึ่งรู้จักวิปัสสนาไปพร้อม ว่างกายเก็บบทไปพร้อม ไปเลย ได้อรหันตผลในขณะจิตสุดท้ายที่จะหลับไอ้ที่จะตายนั่น ถ้าเราทำบ่อยทำมากจนเกิดความเคยชินได้ขณะมีชีวิตอยู่ เออแต่หาบ่ได้ในขณะมีชีวิตได้ขณะใจขาด ถ้าบ่ได้ขณะนั้นได้ตัวอนาคามีไปเลยนี่ เออ ถ้าปัญญาหรือว่าความวิสารทะบ่รู้บ่เท่าบ่ทันหยังแต่อย่างนั้นเขาก็ยังเป็นพรหมได้ หูมันละอานิสงส์หลายกระดอน พระอรหันต์เพิ่นบ่หลับตาตลอดดอก <laughs> หลับแต่ยามนอนนั่นแหละ จากว่าล่ะ <laughs> เออ เพิ่นก็ย่างโบ้งๆเบ้งๆไปทั่วไปที่ของเพิ่นนั่นแหละแต่จิตไม่คิดไม่นึก แต่ไม่คิดไม่นึก ในความอยากได้อยากดีมีเป็นอารมณ์ความรู้สึกเกิดมาได้นั่นแหละนิพพานก็เลย นิพพานดิบๆเด้ว่ามันนิพพานตายจังไปเด้
แต่ แต่ความคิดนี่คือมัน มันก็อยู่ของมันไปแล้วบ่
แม่น เรียกเอื้อหรือว่าสัง สังขารขันธ์เป็นกองแห่งสังขารเป็นกองแห่งความคิดอันหนึ่งที่มันมีมาก่อนแล้ว มันมีมาของมันแต่ว่าจะไปหลงคิดน้ำมัน
แต่บ่ไปเอา
เห็นบ่
คันมา
เออปล่อยมันเลย มันมีมันเกิดมาโดนมานานแล้วแล้วแต่มันสิผุดหยังเด้ <laughs> อันที่เฮาเคยคิดไว้นี่แหม เออ มันบ่หายไปไหนยังว่าอยู่
บางที บางทีรู้สึกว่าความคิดเฮ็ดให้ทุกข์
ถูกต้อง คนเฮามันทุกข์เพราะคิด ถ้าหยุดคิดก็ไม่ทุกข์
บางทีมันก็แว๊บขึ้นมาเองของมัน
<laughs> แม่น มันเป็นคำถามคำตอบในตัวนี้นั่นแหละ
แล้วมันก็หาย
แล้วก็หายไป หายไปแล้วบ่ต้องไปเอามันมาหาคำตอบเด้ปล่อยเลยเด้ เพราะมันหายไป ยังไปดึงขึ้นมาเด้เป็นอดีตเด่นเข้าใจบ่ล่ะมันหายไปปุ๊บเอ๊ะเมื่อกี้หยังวะยังดึงขึ้นมาอีกนั่นแหละเอาอดีตขึ้นมาพิจารณาเห็นบ่ เร็วเด้ตัวนี้เด้
บางทีมันแบบว่า มันขึ้นมาเองของมันแล้วมันก็หายของมันไป แล้วก็สงสัย
นั่นแหละเกิดดับ นั่นแหละเกิดดับแต่ว่าเจ้าของไม่ยอมให้ดับสงสัยว่าคือหยังจะไปหาคำตอบได้บ่เนี่ยไปหาคำตอบจากผู้อื่นพร้อม
เอ๊ะอิหยังวะ ครับ
เจ้าของก็ตอบบ่ได้แล้วไปหาอันนั้นถูกไหมอันนี้จริงไหมเด้ ผิดถิ่มเลย
ครับ
นั่นแหละอย่าไปดึงมา
เกิดก็รู้ว่ามันเกิดก็ปล่อยไปเลย
แม่นตอนนั้นแหละ ที่ว่าเกิดแล้วมันบ่ดับเพราะว่าเจ้าของไปดึงมันมา มันแค่แค่เกิดดับทุกอย่างนั่นแต่ว่าเจ้าของไปดึงมันมา บ่ยอมให้มันดับ เอออนิจจังกับอนัตตา ที่มันทุกข์เพราะว่าหยังมันบ่ยอมรับมันไปดึงมันมาอนิจจังกับอนัตตาคู่กันเด้ออนิจจังอยู่หน้าอนัตตาอยู่หลังทุกขังอยู่กลางที่อนิจจังกับอนัตตาคือสิ่งเดียวกัน ต่างหากล่ะ ยังแต่ตาคือคือเพ่งคักแต่เดี๋ยวนี้ ออกมาใจสิขาดนี่โอ้ยน้องจำกึ่งคัก <laughs> เอาอยู่จังซี่โลด <laughs> เป็นบ่บาดนี่
เออ ก็คงเงียบอยู่
บ่นึบนับนึบนับมันน่ะ
นั่นแหละ อันนี้ยัง
เออ ไม่เอาเงียบเอาที่ไม่เงียบ <laughs> ไม่เอาที่สงบแบบไม่รู้เรื่องไอ้หยังเด้เอาที่ไม่สงบ
รู้รู้
เอาที่ไม่สงบแต่ไม่คิดไปตามสิ่งที่ไม่สงบ
ครับ
โอ้เขาเขาย่านแล้วบาดนี้ย่าย เขาย่านแล้วบ่ <laughs> เป็นจังไดล่ะบาดนี้สบายดีไหมบาดนี้ เอออันนี้แหละเอาไปทรงทรงฌานไม่ใช่ทรงญาณเด้อ เอาไปทรงบาดนี้นี่แหละอย่าไปคิดถึงเขาถึงใครอยู่กับตัวเองดีกว่า นี่อยู่กับนี่น่ะมันสบายว่าบาดนี้ มันไม่อยากออกมาเด้เนาะ มันไม่ออกมาคิดนั่นแหม <laughs> มันสบาย ยืนเดินนอนนั่งทำการทำงานฝึกให้มันคล่องเด้อ อย่าเก่งหลายอันนี้ก็เดินมันข้อหลุด <laughs> พอแล้ว <laughs> เก่งโพดกึ่งโพดเว้ย
ก็ก็ ถ้าทำไปบ่อยๆมันก็จะ
ชิน
ชินไปเองใช่ไหม
ชินแล้วไม่ต้องมีหลักการ แค่มีสติรู้ลมพับเดียวขึ้นเลยเป็นเลยสงบเลยเงียบเลย ทำบ่อยทำมากทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณ
เวลาเวลาโมโหนี่ทำปุ๊บจะหายโมโหเลยนะ
ถ้าฝึกสะสมไปเรื่อยๆจะไม่ค่อยโมโห เพราะมันโดนละโดนละโดนถูก
อาการโมโหนี่คือมันไม่ได้อย่างใจนะ
มันไม่ได้ดังใจ มันไม่พอใจ เพราะมันอยากได้ดังใจนั่นแหละ <laughs> ถ้ามันไม่ได้ดังใจมันก็โมโหตัวแต่ถ้าฝึกอันนี้ไปเรื่อยๆมันจะถูกละไปเรื่อยๆมันจะไม่ค้างค้าง จึงบอกค่อยๆละไปไม่ใช่ไปทีเดียวจะหยุดกระชากเอาเลยไม่ใช่แบบนั้น ต้องค่อยๆไปอย่างนี้ เนี่ยส่วนมากคนเรามันจะไปจ้องเอาผล แต่มันไม่ได้ทำเหตุต้องสร้างที่เหตุไปเรื่อยๆ ผลกับเหตุอยู่ด้วยกันถูกละไปวันละเล็กละน้อยละเล็กละน้อยมันไม่มีอะไรค้างๆสะสม เออแต่ก่อนเคยโมโหตอนนี้จะไม่โมโหเนี่ยเอ๊ะกูหายได้ยังไงเพราะตัวเองเคยสะสมมานี่ใช่ไหมล่ะ เออทำสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนสองเดือนหน่อยสิ ไม่ใช่ไปทำอันนี้จะหายเพิ่ม เข้าใจไหมล่ะเป็นละเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าจ้า
เออเป็นละก็ไปเมื่อ <laughs> เข้าใจแล้วเนาะยายบาดนี้
เข้าใจ
นั่นแหละให้อยู่อย่างนั้นแหละนี่แหละเรียกว่าทรงฌาน เออเดี๋ยวมันก็ญาณเองนั่นแหละ <laughs> ก็ญาณตัวมันรู้ญาณแปลว่ารู้เด้
แม่ชีทำบุญ
อย่างหลวงพ่อ
ไอ้หนทางนำขาน้อย
อย่างที่ที่เขามาอยู่นี่เขามานั่งทำแบบนี้ใช่ไหม
เขามานั่งฝึกได้หลักการเขาเขาทำไปแล้วไม่ให้มานั่งล้อมวงกันให้ไปอยู่ใครอยู่มันเด้
ไปอยู่กุฏใครกุฏมันนะไป
มีกุฏิให้อยู่ ใช่ให้ไปดูตัวเองได้บัดนี้ให้ไปดู เขาก็เริ่มคล่องแล้วทีนี้คนที่เป็นแล้วเนี่ยเขาก็มาทำเนี่ยอย่างล้างถ้วยล้างจานล้างชามนั่น เขาอยู่กับลมได้เด้ทำงานนั่นน่ะ เพราะเขาชิน พวกพวกปึ้งปังปึ้งปังอยู่เนี่ยเขาอยู่กับลมได้เด้นั่น เขาไม่ได้คิดนึกออก เอามาเอามาให้ตา <laughs> โดนด่าเราเป็นแต่บัดเนาะ <laughs>
เขากลัวจังเลยเขาบอก เขามีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่
เออ เออดุมากหลวงพ่อนี่
อันไหนก็บอกหลวงพ่อดูเยอะๆไม่อยากมา
เออ ดุขนาด
ปกติก็จะมาสองคน
ดุขนาดเนาะ
เนี่ย
<laughs> มาใกล้แล้วดุไหมล่ะ
ไม่
แน่แต่จังสั้นตัว
ก็ผมเลยเขาเขาไม่กล้ามาไงเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม กับผีเนาะผีกับกลัวพระอันธรรมดา <laughs>
เนี่ย ก็เลย ผมเลยมาส่งเขา
เออ เออกับผีผีก็กลัวพระเนาะถูกไหมล่ะ <laughs> เออตอนนี้ไม่เป็นผีแล้ว รู้อย่างนี้กูมาตั้งนานแล้ว <laughs> ทุกข์เพราะความคิดไหมกลัวเพราะความคิดไหมเพราะฟังคนอื่นไหม พอมาถึงตัวจริงๆไม่เห็นจะด่าใครเลยเนาะ
นั่น
เออ
เดี๋ยวเราฝากเลย
ไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลากลับแต่แฟนก็จะอยู่สัก
เออ
อาทิตย์
ให้ให้ไป ให้เขาหาที่อยู่ให้
ครับ
ได้หรือยังที่อยู่นั่นน่ะ ได้เราบอก
ยังค่ะยัง
ก็
ไปลงทะเบียนกับเขาพูด
ก็เนี้ยก็ เพิ่งมาลงทะเบียน
ลงทะเบียนแล้วค่ะเดี๋ยวเขาพาไป
เออนี่อีอันนี้แหละนี่อีปราสาทนี่แหละ นี่ไงมันยืนอยู่ปากเซเว่อยู่นี่นะ
มาลาหลวงพ่อก่อน
<laughs> เออไป ไปจัดการมันเรียบร้อยซะ สิถามยังอีกก็ถามทำไม จังว่าจะไปเราได้นี่ก็ดี
เอ๊ะเอ๊ะเขาเขาคิด